บานแค่ในกระดาษ เพราะว่าเขาใช้ยังลบๆหมดเลย
ผมก็บอกให้ทาง interior จัดเต็มก่อน
ครับ
ทำไปก่อนเอาสวยก่อนอันไหนเราตัดเดี๋ยวเราค่อยตัดไม่มีครับโละออกไปแล้วฮะภรรยาบอกว่าถ้ารวมๆแล้วก็จะเป็นล้าน
อ่าอ่า
ที่ไม่บอกภรรยาไปนะครับว่านี่จะเป็น
นี่นี่
center ของวงฉัน
ใช้วิธีการซื้อตู้สำเร็จรูป
เท่าไหร่ครับตู้ไอ้สำเร็จเนี่ย
ตู้สำเร็จ สามหมื่น ซึ่งผมว่าวิธีนี้ประหยัดไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามามองจากฝั่งนี้ครับก็คือจะเห็นว่าแบบ
หินที่หาย
อ่าหินหายวันนี้เห็นแล้ว
ใช่
สี่หมื่น แน่นอน
กึ่งกึ่งส
รู้ละทำไมถึงแพง
สตูแล้ว
สตูดิโอ
แต่พี่แนทอะเอาเงินอะไปลงกับพวกกีต้งกีตาร์เยอะถูกไหมใช้เงินเยอะ
ก็ด้วยครับผม
ห้องนี้ให้ทายแบบเท่าไหร่
ก็เอา M หนึ่ง
ไม่โหดมากครับกลางๆครับแต่ว่าเน้นเยอะก็สี่ห้าแสนได้นะ
เบ็ดเสร็จ
แล้วสไตล์บ้านพี่จริงๆแล้วมันเป็นไง
จะเรียกว่ามูจิก็ได้แต่แต่ว่าผมว่าเรียกว่าบ้านที่มีตู้เยอะแล้วกันอย่างตู้เนี่ยครับก็ก็ใช้วิธีเดียวกันนะว่าเป็นตู้แล้วก็
เข้ากล่อง
built-in ครอบตู้ลอยหมดครับ
ดึงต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 ึงดึงดึง
เฮ้ย
ดึงตึงตึงดึงตึงดึงดึงชาวบางโพนั่นโก้จริงๆ
ถ้าสาวบางโพเนี่ย โอ้โห
นี่ฟรอยเวลาใช้ห้องน้ำเนี่ยเวลาลิลลี่เนี่ยกดชักโครกย้ำด้วยสองครั้งเข้าใจไหมมัน yellow มากเลยนะนี่เตงเวลาดึกๆดื่นๆเนี่ยคนเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็มาปล่อยระเบิดทั้งนั้นแหละห้องน้ำเนี่ยมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์เข้าใจไหมเตง ได้เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นคนทำความสะอาดนะทำบ่อยๆมันเหนื่อยรู้ไหมไม่รู้แหละถ้าเธอไม่ทำเราจบ ไม่จบแต่จัดการด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active สูตรอัปเกรดน้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active สูตรอัปเกรดตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนรักห้องน้ำมากๆและชอบใส่ใจในการดูแลห้องน้ำมากๆเหมือนเมียของผมเน้นทำความสะอาดได้ทุกวันแถมยังมี Double Active ที่ช่วยขจัดคราบขาประจำได้เก่งกว่าเดิมทั้งคราบสบู่คราบน้ำคราบโถและคราบลื่นขวดนี้เอาอยู่หมดเลยครับแล้วสูตรนี้นะจ๊ะเมียจ๋ายังมาพร้อมกลิ่นหอมผสานสารสกัดจากธรรมชาติด้วยมีหลายกลิ่นให้เมียเลือกด้วยนะจ๊ะทั้งกลิ่น Lilac Tender กลิ่น Freesia Tender กลิ่น Minty Tender และกลิ่น Rosy Tender ที่หนึ่งในใจเขาแล้วแหละตัวเอง อุ๊ยเขาต้องเป็นที่หนึ่งสิ หุยตัวเองอะเป็นที่หนึ่งเสมอแหละ นี่ตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยนะอยากล้างห้องน้ำบ่อยๆแล้วก็จัดไปเลยจ้าเพราะว่าน้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active สูตรอัปเกรดเนี่ยนะไม่มีส่วนผสมจากกรดไฮโดรคลอริกไม่ทำให้ห้องน้ำพังไม่แสบมือไม่มีกลิ่นฉุนล้างสะอาดฟินกลิ่น feel good สุดๆเลยจ้าแล้วถ้าเกิดว่าตัวเองอยากได้มาตุนไว้อีกนะนี่ไปห้างใกล้บ้านได้เลยมีทุกที่แน่นอนหรือถ้าขี้เกียจเดินนะก็สั่งออนไลน์ได้ทาง Shopee และ Lazada นะตามลิงก์ top comment ได้เลยถ้าแบบขวดหมดอยากสั่งแบบถุงมาเติมก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะมีทุกกลิ่นเลยจ้าตัวเองสุดยอดสุดยอดสุดยอดน้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active สูตรอัปเกรด clean ง่าย clean ได้ทุกคนครับดีงั้นวันนี้ตัวเองล้างเลยเขาไปละอ้าวเดี๋ยวก่อนดิเตงมาช่วยกันล้างก่อนโอ้ยตัวเองนี่ไม่ช่วยกันเลยไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราไปบ้านพี่แนตตี้กันไปขอเทคนิคไม่เกรงใจเมียจากเขากันหน่อยไปกันเลยครับ นี่คือคนแก่เรากำลังทำงานกับคนแก่นะครับเป็นคนแก่แบบเต็มขั้นเพราะว่าเขาเดินไม่ไหวแล้วเหรอพี่นี่เปิดอยู่แล้วเนี่ย พอ action แล้วสวัสดีครับนี่คือเคหสถานบานปลายนะครับแล้วก็นี่คือพิธีกรคู่ของผมนะครับนี่คุณขี่มาจากไหนเนี่ย
จากบ้านบ้านหมู่บ้านผมเนี่ยอยู่ อยู่ก่อนถึงที่นี่ผมก็เลยเลือกขี่รถไฟฟ้ามาเพื่อแบบรณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
อ่าแสดงว่าก็คือบ้านของของแขกวันนี้ก็คือใกล้บ้านพี่
ใช่ใช่ใช่ ใกล้มากนี่คือในละแวกเบเวอรี่ฮิลล์เมืองไทยฟอย
ย่านนี้บอกเลยว่าเบเวอรี่ฮิลล์ศิลปินเซเลบริตี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นใครบ้างโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไร
เฮ้ย เป็นไร
ฉีดวัคซีนมา
อ๋อโทษโทษก่อนอื่นน่ะไปคุยในร่มไหมเอาไหม
ได้ดิเข้าไปเลย
ไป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 
สวัสดีครับนี่แขกเขายืนอยู่ในร่มทำไมเราเปิดข้างหน้า
อ๋ออยู่นี่แล้ว
นัตตี้สวัสดีครับพี่นัตตี้ครับ
เป็นเซลล์ขายบ้านเลยอ่ะ
เออเขามีเหมือนมีโบชัวร์ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้
มีมีแปลนมีอะไรอย่างนี้เผื่อว่าให้มาดูว่าก่อนเป็นยังไง
ประวัติก่อสร้างของเขา
อ๋อนี่คือเป็นแปลน
อะไรประมาณนั้น
เตรียมเตรียมให้เรา
พิมพ์เขียว
ประมาณ
ดูเลย
อ่า
นั้นครับ
อ่ะ
ธีมอะไรพี่นัตตี้วันนี้ธีมบ้านพี่
อ่าต้องใช้คำว่าอะไรดีอ่ะบาน
บานแค่ในกระดาษเพราะว่าเขาใช้ยังลบๆหมดเลย
แล้วไอ้หมายถึงยังไง
ตอนแรกอะผมทำคุยกับทาง interior ไว้เพราะว่าบ้านเป็นบ้านสำเร็จรูปใช่ไหมครับผมก็บอกให้ทาง
ครับ
interior จัดเต็มก่อน
ครับ
ทำไปก่อนเอาสวยก่อนอันไหนเราตัดเดี๋ยวเราค่อยตัดพอเราเห็นว่าตรงนี้มันเริ่มบานแล้วเริ่มไม่จำเป็นแล้วก็ค่อยๆกาออกค่อยๆกาออก
อ่าอ่า อ่า อ๋อ เอามาเต็มก่อน
อันนี้ดูวิชาการนะดูเป็นเรื่องเป็นราวมีระบบมีอะไรอย่างนี้นะ
อ่า ใช่สุดท้ายบ้านไม่เหลืออะไรเลยตัดตัดหมดเลย
อืม
ตัดทิ้งหมดเลยเหลือแต่ที่กับบ้านโครงเฉย
ใช่ใช่ ใช่
คือตอนแรกครับผมตั้งใจให้บ้านนี้เป็นบ้านที่รวมตัวของนักดนตรีเพราะว่าช่วงนี้พอเริ่มมีทัวร์คอนเสิร์ตปุ๊บ
อ่า
เราก็เฮ้ยอุปกรณ์เริ่มเยอะงั้นมาปูบ้านนี้ไหมเอามาของเก็บไว้ที่นี่
อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้ทีมงานเนี่ยเวลาเข้ามาปุ๊บเขาจะสามารถเข้ามาหยิบของได้เลยสมมติว่าวันนี้รถออกเจ็ดโมงผมไม่ต้องตื่นเจ็ดโมงขนาดนั้นก็ได้ก็ผม
อ่า ให้เขามาหยิบของหยิบของอะไรให้เรียบร้อย
เอามาหยิบปุ๊บซึ่งเขาจะเข้าตัวบ้านไม่ได้อ่ามันจะเป็นห้องห้องหนึ่งที่
อ่า
อ๋อมี
โอ้
ทำเอาไว้
แบ่งแยกกันละ
โอเคโอเค
ใช่ฮะ
อ่าเอางี้เอางี้ก่อนอื่นเริ่ม
ของของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้นซื้อหลังนี้เท่าไหร่พี่สตาร์ทเริ่มเลยบ้านเปล่าๆสิบหกล้านนี่คือบ้านเปล่ายังแบบว่าเข้ามาอยู่แค่เสื่อผืนหมอนใบได้
สตาร์ทเลยสิบหกครับ
เสื้อผืนหมอนใบ
แต่ความสวยงามต้องมาปรับปรุงกันอีก
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตั้งงบไว้แค่สิบ
ตั้งงบสำหรับซื้อบ้านหลังหนึ่งไว้ที่สิบล้าน
สิบล้านกะว่าเออเดี๋ยวหาสักสิบล้านอะไรอย่างงี้
เหมือนกูเลยกะว่าสิบล้านน่าจะมีแหละเออมันพอดิสิบล้านน่ะ
อ่าแต่ว่า แต่ว่าผมว่าเวลาเราซื้อบ้านนะครับเราตั้งตั้งว่าเราอยากได้อะไรก่อนเป็นหลัก
อ่าอ่า
ทีนี้ครับโจทย์แรกของผมคือ location ผมอยากให้มาอยู่ใกล้บ้านแบบหมู่บ้านพี่เผือกพอดี
อืม อ้าว
เอาตั้งใจใกล้บ้านคุณด้วย
นี่เป็นไง
น้องสาวก็อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อนึกว่าเป็นมี
คือมันเป็นย่านญาติเครือญาติกัน
อ่าอ่า
ไม่เกี่ยวว่ามีผมเป็น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
เป็นไอดอล
อ่
จะพูดให้เห็น
อะไรไม่มี
า
ภาพ
ไม่มี
ไม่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 ซื้อบ้านเปล่าสิบหกล้านแล้วบานแรกที่บานจ่ายเพิ่ม
ให้ ท่านผู้รับเหมาพาเราไปดูดีกว่าได้เชิญนะเชิญนะ
เชิญเลยฮะนี่ดูวิชาการบ้าง
อันนี้อาจจะร้อนนิดนึงครับ
ใช่เหมือน
คือ
อันนี้คือบานแรกคือที่ซุดตรงนี้เหรอ
ใช่ครับคิดว่ามันน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในอนาคตแหละ
นี่อยู่มากี่เดือนแล้วเนี่ย
อยู่มาเดือนหกใช่ไหมอันนี้ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับ
หกเจ็ดเดือนแล้วซุดแล้วเร็วไหมถือว่าเร็ว
หกเจ็ดเดือน หลังหลังนี้ซื้อมากี่ปีฮะ
นี่จะเข้าปีที่สองแล้วฮะ
ก็ถือว่าตามอายุของมันสองปีมันจะทรุดประมาณมึงประมาณหนึ่ง
ตามอายุแหละตามอายุแหละ ซึ่งก็ต้องวัดดวง
จุดยุทธศาสตร์ไหนที่มันข้างใต้เป็นโพรงเป็นดินเป็นนามันก็
ใช่ใช่ พี่แนทอาจจะเจอที่ที่เป็นเหมือนบึงตะโก้เก่าอ่าตรงนี้อ่า
อ่าอ่า ดินซุดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ดินเลย
ข้างในมีปลาสลิดไม่แน่ขุดพี่อาจจะได้อาชีพเสริมเพิ่มได้
ไม่ไม่เขาถมไม่นานแล้ว
โอ้ยเจ็บ ทำไมพี่ไม่ลงเสาเข็มอ่ะหรือว่าตอนแรกมีเสาเข็มไหม
เอางี้คือ เสาเข็มตรงโดยรอบอะครับจริงๆมันเป็นพื้นหญ้าใช่ไหมฮะด้วยความที่ว่าเราอยู่กันแค่นี้
อ่า
ไม่อยากดูแลหญ้าผมก็ถอนทำเป็นกระเบื้อง
ก็เลยครับ อ่า
เป่าหมดปุ๊บลงเสาเข็มรอบๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างอาคารสร้าง building ขึ้นมาอันข้างๆก็ต้องลงเสาเข็มเพียงแต่ว่าไอ้ตรงนี้ครับลานตรงนี้ครับจริงๆแล้วนะฮะเราดีไซน์ว่าจะต้องเป็นหญ้าเทียมเออไม่ลงแล้วกัน
อ่า อ่า อ่าฮะ ก็เลยปล่อยเป็นปูนปูนไปโล่ง
เป็นอย่างนี้ไป
ก็ปล่อยเซอร์เลยครับทีนี้ภรรยาก็โอเคเห็นด้วยแต่ทีนี้ก็คือพอเราไม่ลงเสาเข็มเนี่ยครับกลายเป็นว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง
ๆเออเออเออ อ่าฮะ
ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่จะเอารถเข้ามาจอดก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ลงเสาเข็มไว้อ่า
โอ้ดีนะเมื่อกี้ผมเกือบเลี้ยวรถไฟฟ้าผมไปแล้ว
ไปตรงนั้นแล้วซุดเลยนะ
สุดเลยลินสูบผมลงแน่
โอ๊ะ เดี๋ยวไม่ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่ไม่
เวอร์ไปคน
อ่า
คันเล็กนิดเดียวเอง
ลงรอบบ้านเท่าไหร่
ลงเสาเข็มรอบบ้านเฉพาะรอบๆ
ลงรอบบ้านนะครับ
เอาล่ะ
บ้านนี่
ล้าน เบ็ดเสร็จนะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าเบ็ดเสร็จเพราะว่าน่ามาล้านสี่
ล้านสี่
รวมรวมก่อสร้างด้วยนะฮะ
อ๋อมีต่อเติมด้วย
รวมต่อเติมแล้ว
มีต่อเติมก็คือก็คือพื้นถูกไหมพี่แนทยังไม่มี
ก็โอเค
อ๋ออ๋อ
ตรงไหนเป็นโครงสร้างตีเป็นอ๋อเป็นด้านหลังอ๋อโอ
มีมีมีอยู่ข้างหลังมีข้างหลังครับมีข้างหลัง
เออ
เคอะ
ล้านสี่นะ
แค่รอบบ้านแค่รอบบ้านแล้วก็อันนั้นบานต่อไปในอนาคตด้วย
รอบบ้านอย่างเดียว
ครับ
มันสุดแน่นอน
แล้วก็
พี่แนทระวังอย่าเดินเดินบ้านเดี๋ยวซุดสูบ
ครับ ไม่ ไม่ เดินได้เดินได้
ธรณีสูบลงไป
ห้องเก็บดนตรี
อ่าตรงนี้
กะว่าจะทำ
ไหน
กะว่าจะทำ
ไม่มีใครเล่นไง
ไม่มี
ไม่มีครับโละออกไปแล้วฮะ
ทำไมฮะ
พอดูแล้วมันมันเพิ่มมาประมาณภรรยาบอกว่าถ้ารวมๆแล้วก็จะเป็นล้าน
ก็น่าจะแหละทำห้องปิดมิดชิดอ่ะ
ตรงนี้ครับห้องนี้ทั้งก้อนน่ะ
แต่มันเป็นความต้องการของพี่ไม่ใช่หรือ
นี่นี่
พี่ไม่บอกภรรยาไปนะครับว่านี่จะเป็น
นี่ นี่นี่
center ของวงฉัน
อ่าตอนนี้คือทำความต่อเติมจะเป็นซักรีดตั้งหลังใช่ไหมฮะแล้วก็มีเครื่องดนตรีข้างหน้า
อ่า
ผมย้ายซักรีดไปข้างบนแล้วเครื่องดนตรีไว้ด้านนี้แทน
อ๋อย้ายไปข้างหลังแทนคือไม่ได้ทำตรงนี้
ไหนมันยังมีอยู่เหรอมันยังมีอยู่เหรอ
ใช่ฮะ
สุดท้ายก็ทำแต่ว่าไปอยู่ข้างหลัง
ทำครับ ลด budget ไปได้เยอะครับ
คืออาจสเกลเล็กลง
ลดเป็นล้านเลยฮะ
ไอ้ที่บอกว่ารวมอยู่ในร้านร้านสี่
ล้านสี่ครับ
อ๋
โอ้ยก็
ก้อนนี้
อคือมีห้องที่เก็บดนตรีได้ด้วย
มีมีมีห้องมีห้อง
ซึ่งห้องนี้ก็อย่างที่ว่าครับคือมันต้องลงนิ้วมือไว้ส่งสัญญาณมาปุ๊บผมจะ
แล้ว
unlock ให้เขาจะเข้ามาได้อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วผมตัดนิ้วพี่แนทเก็บไว้ได้ปะ
ได้
ได้นะ
ได้ไหมห้อยคอไว้อะ
ครับผม
นิ้วพี่กับนิ้วภรรยาสองคนเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ไม่งั้นพี่เอานิ้วพี่นะแต่เอาผมเอานิ้วภรรยา
นี่ถึงยังนี่อันนี้อะฮะ
ห้องเครื่องดนตรีครับ
เล่นผ่าน
อ๋อ
ก็
ๆแล้วคือ
อ่านี่
เครื่องเก็บ
เขา
นี่
แบบพวกเก็บเครื่องดนตรีเก็บอะไรเงี้ยฮะ
เขาเขาคุยกันจริงจังเลยอ่ะแบบสาระเลยอ่ะคือคือกะว่าได้สาระแบบว่าเป็นแบบสรยุทธ์เลยวันนี้
มาครับ
เอามุกไหมครับได้นะ
ป่ะ
ไม่มีอะไรฮะ
เปลี่ยนโหมดได้
ถึงแล้วห้องเก็บ
ครับเก็บเครื่องดนตรีเนี่ยตอนแรกก็ทีมงานก็แบบเดี๋ยวทำ built-in นั่นนู่นนี่ผมก็ปรึกษากันก็เปลี่ยนว่าใช้วิธีการซื้อตู้สำเร็จรูปแล้ว built-in
อ๋อนี่สำเร็จเหรอ
อันนี้ตู้สำเร็จรูปครับจากห้างใหญ่ๆห้างหนึ่งฮะ
พี่นัทแล้วมันแล้วมันแล้วมันต้องมีแบบ sensitive เป็นพิเศษไหมเครื่องดนตรีห้องเก็บเครื่องดนตรีเนี่ยมันต้องมีความชื้นหรือว่าไม้ต้องเป็นไม้แบบไหนหรือ
ต้องไม่ชื้นไม่ชื้นไม่อะไรเปล่าไม่ไม่ไม่
จริงๆแล้วก็ควรมีครับแต่ว่าห้องแต่มุมนี้จะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่โดนแดดใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ
เท่าไหร่ครับตู้ไอ้สำเร็จเนี่ย
ตู้สำเร็จสามหมื่น
หุ้ยโอเค
แล้วมันพอดีได้ไงพี่นัท
แต่ถ้า ช่างเขามาตีให้มันเป็นดูเหมือน built-in ฮะ
อ๋อจริงๆเป็นตู้วางนะ
อันนี้ไม่ใช่
ซึ่งผมว่าวิธีนี้ประหยัดไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าทำมันเหมือน
มันดูเป็นนี่
ค่าค่า
ฝังทำหลอกหน่อย
built-in หลักพัน
เออเอออันนี้ก็อันนี้ก็เจ๋งดีนะดูมันดูเนียนไปกับ
อะไรเงี้ย
ใช้เงินใช้เงิน
ไปกับห้องดี
เพราะ
เป็น โอเคเพื่อนเพื่อนพี่เนี่ยทำบ้านมาก่อนแทบทั้งนั้นเลยแก๊งเสือร้องไห้ครับประสบการณ์เยอะกันทุกคนโดนกันหมด
ครับ คนแรกเนี่ยน่าจะเป็น พี เอส
ใช่ที่หนักที่สุด
ที่ไปมาแล้วนี่คือ
บ้าน
เพราะว่า
เบี้ยวไปหมดเลย
เบี้ยวเลย
ทำให้เรารู้ว่าจริงๆเราไม่ต้องสร้างบ้านเองก็ได้ ถ้าเราไม่ถนัดซื้ออย่างนี้สำเร็จรูปแล้วแล้วเราก็มาแต่งข้างในเอาอะไรเงี้ยครับของพี่คัทเนี่ยเขาเขาเป็นแบบฟังก์ชันแบบในการใช้แบบเพื่อสังสรรค์ในการพูดคุยการอยู่คนเดียว
บ้านโดมนี่เป็นไง
ก็ทำให้รู้ว่าอ๋อมันจะมีเรื่องของความเนี้ยบบางอย่าง แล้วก็
ที่ไม่ต้องเนี้ยบก็ได้
ในความเนี้ยบบางอย่างเขาก็จะเป็นแบบเรื่องของการเก็บให้มันสวยงามอะไรเงี้ยอ่าแบบเวลาปาร์ตี้อยากให้มันแบบเท่ๆอะไรเงี้ยฮะก็จะมีบานเลื่อนตรงนี้ครับเอ้ยบานเลื่อนนี้ดีจังเลยลอกกันบ้าน
อ่ามีบ้างแสดงว่าเพื่อนมีประสบการณ์แล้วอย่างพี่แนทไม่น่าบานแล้ว
อ๋อเอาไป
ก็นั่นแหละครับอย่างที่ว่าเราบานในกระดาษ <laughs> เราเตรียมตัวให้ดีครับ
ทำไมเราไม่เข้าประตูนี้สินแสบอกว่าอะไร
เข้าข้างนอก สินอ่าไม่ใช่สินแสครับภรรยาบอกว่าเปิดประตูนี้แล้วเดี๋ยวมันเผื่อเราจะลืมปิดแล้วเดี๋ยวแมลงเข้า
เท่านี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
เท่านี้เลย
เท่านี้ครับ
อันนี้การตกแต่งเป็นเบนของพี่แนทเลือกเอง
เป็นเป็นสไตล์โรงเรียนอนุบาลนะครับเหมือนภรรยาก็แบบเหมือนเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบพอเขาอยู่บ้านเยอะพอผมไม่อยู่บ้านปุ๊บแกจะเริ่มสั่งของแล้ว
อ่า
จริงปะเนี่ยนี่คือสไตล์โรงเรียนอนุบาลจริงปะเนี่ยนี่นึกนึกว่ามีน้อง
ลองเฮ้ย อ้าว
จริง
ไม่มี
ไม่มี
หรือมีหลาน
ไม่ไม่มี
หรือว่าคุณเลี้ยงกุมารทองไว้ที่บ้าน
นี่
ไม่ได้เลี้ยงครับไม่ได้เลี้ยงเหมือนพอเราขับผ่านมาปุ๊บเห็นเขาเลยช่วงวาเลนไทน์ก็แบบเฮ้ยอยาก
ชอบ อ่ะดูดิ
เฮ้ยนี่เขา
จัดวาเลนไทน์บ้างนะ
มันเป็นติ๊กเกอร์เขาแปะเองเลยไม่แล้วแล้วพี่แนทมีขืนบ้างไหมว่าเธอเออหัวใจ
นี่ไง มันไม่เท่นะ
เรา
อ่ะเออ
เธอมันมัน
เรา
มัน
น่ารัก
เราไม่มีอำนาจอะไรอยู่แล้ว
โอเคงั้นจบเท่านั้น
โอ้โหทำเยอะเหมือนกันนะพี่แนทเอามาดูนี่มาดู
ครับ
บ้านสะอาดกลิ่นหอมเหมือนโรงพยาบาลเลยอะ
นี่ มาดูนี่มาดูนี่
ครับผม
กลิ่นเหมือนโรงพยาบาลจริงมันดูคลีน
ข้างในมันก็ไม่ได้เป็นแบบโรงเรียนอนุบาลมากนะ
นี่เขามีแบบโชว์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอาไหนลองดู
นี่อ่ะอัน
ตัดอะไรบ้าง
หน่อยพี่แนท
นี้อันนี้โทษนะครับถ้ามามองจากฝั่งเนี้ยครับก็คือจะเห็นว่าแบบดีไซน์
คะคุณตัดอะไรบ้าง
เปอร์ perspective หินที่หาย
ก็จะเปลี่ยนไป อ่าหินหายปุ๊บ
หินหายแล้วใช่
วันนี้เห็นแล้วสี่หมื่นแน่นอนเอาออก
ปกติมันยู่ขึ้นมาแต่นี่เรายุบเข้าไป
จากตู้ตรงนี้เอ๊ะ เกะกะว่ะเอาออก
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
อันนี้แล้วขอเป็นพื้นพื้นที่วางเครื่องฟอกอากาศแทนเพราะว่าพอการที่เราดีไซน์พวกนี้ครับมันจะส่งผลจากการวางตำแหน่งของปลั๊กด้วย
รำคาญตาถ้ามันเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเกี่ยวไหมพี่
ใช่ครับพยายามเพราะว่าเวลาบางบ้านที่มันดูรกครับเพราะว่าเรามีปลั๊กสามตาลากไปลากมาปุ๊บ
มันยาว
มันมันไม่สวยครับพื้น
พื้นนี่เป็น engineer
ครับทั้งหมดทั้งบ้านก็ประมาณห้าหมื่น
เฮ้ยจริงอะ
ไม่แพง
ทำไมมันถูกงั้นนะ
เอาใช้ใช้แค่โซนนี้กับห้องนอนสอง
กับ
อ๋อคือแค่โซนรับแขกกินข้าวกับ
ห้อง โซนรับแขก
นู่นน่ะ
ห้องนอนขอความรู้หน่อยพื้น engineer คืออะไรครับ
พื้น engineer ก็พื้นที่เป็นวิศวกรเขาทำมาไง
มันจะ ทำให้อ่า
กูว่าแล้วว่าต้องเล่นอยากดูว่า engineer คืออะไร
เอาลองถาม
พื้นพื้น
เผื่อบางคนไม่เข้าใจไง
พื้นมันค่อนข้างทนกว่าครับแล้วมันนุ่มกว่าใน
แล้วมันเป็นไม้จริงไหมหรือว่ามันเป็นสังเคราะห์
สังเคราะห์ครับสังเคราะห์
สังเคราะห์
แต่ห้าหมื่นไม่แพง
อ่
สปอนเซอร์ครับ
อ๋อราคาพิเศษ
าโอเค ราคาดีอ่ะถือว่าราคาดี
ครับ
หิน
หินเหรอ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมขอ
ผมนึกว่าแบบ วอลเอ็กซ์เพอร์
นึกว่าเป็นเออ
เป็นหินครับหินฝาครับเป็นผนังที่เป็นแบบมีหินโปะ
หินฝาหาฝิน
ไม่
ไม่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 ได้ผวน
หัวทำไม
ไม่รู้เหมือนกันอยากผวน
ไม่ได้ผวน
หินฝาคือแค่แปะ cover ไว้
ใช่ครับ
แพงไหมแผงนี้อ่ะ
มันจะ น่าจะห้าหมื่นฮะ
อุ้ย โอเคนะ
ห้าหมื่นจากใครคะ
ล็อกโคโค่
อ่า Stone Surface ครับ
โซนเซอร์เฟสล็อกโคโค่
ทุกที่มีป้ายหมดเลยเหรอ
ที่ถามว่าได้อะไรจากเพื่อนๆใช่ไหมครับก็คือได้จากสปอนเซอร์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อไม่ใช่ได้แนวคิดได้เลยนะได้แต่งบ้านได้ราคาที่ย่อมเยา
ได้ connection
บิวอินนี่เหรอ
อ่า
ไอ้นี่มันรู้อยู่แล้วนี่
บิวอินนี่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 เหรอนี่เหรอ
built-in ทั้งหมดเนี่ยครับอ่าจากบริษัท Continue to แต่ว่าอ่าอันนี้ไม่ได้ barter อะไรเท่าไหร่ เรียกว่าบริการดี
เท่าไหร่ฮะ
built-in ทั้งหมดล้านเก้า
โอ้
ทั้งบ้าน
ผมว่าตึงมากนะ
เราต้องดูแต่ทำเยอะไงเนี่ยไอ้พวกอย่างนี้มันใช่หมดเลยเนี่ย
พวกนี้ก็รวมใช่ไหมพี่นัทตามที่เราต้องการอันนี้คือเปิดได้หมด
ทั้งตู้ ข้างหลัง
นู่น ไอ้ที่ซุ้มโค้งโค้งอย่างนี้เนี่ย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 
ทุกโค้งผ่านทุกโค้งเลยฮะ
จริงไหมที่เขาบอก built-in นานถึงแปดปี
เดือน
เดือนนี่เยอะไปเลยไงให้มัน
ถูกไหลยังเนี่ย
ถูกถูกตอนเนี้ยทำไมนานขนาดนั้นพี่
ก็หนึ่งคอเราตัดแบบด้วย ผมว่าจริงๆ ความนานนะคือการแบบตัดแบบ
แสดงว่าโฟร์แมนดี
ต้อง ใช่ผมโชคดีที่มีทีมงานแบบตั้งแต่
จบ ต้องอย่างนี้
อ่า
interior โฟร์แมนอะไรเงี้ยดี
เขาชอบดูทีวีมากมึงไม่สั่งมึงไม่งงหรอ
เออว่ะทีวีมีสองจุด
เมื่อก่อนผมอยู่คอนโดใช่ไหมฮะผมก็จะเอาทีวีของคอนโดมาแปะหนึ่งอันนึงก็เลยจะมองว่าไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายอะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฟังก์ชันคือการรับแขก แขกมาปุ๊บนั่งดูอ่ะส่วนอันนั้นเป็นทีวีสำหรับทานข้าวครับ
นั่ง เอ่อสวิงโททีวีอันนี้ออกมานิดหนึ่งได้ไหมฮะขาสวิงปุ๊บอึ๊บ
ระยะมันระยะไม่ได้ระยะไม่ได้
อ๋อมันอาจจะ
อ๋อมันไม่มันไม่มันไม่ได้
เดี๋ยวตาเอียง ดู
อ่ะ
ช่วยเดินหน้าขึ้นมาคุยกับกล้องหน่อยว่ามึงว่าไง
อันหนึ่ง
คือจริงแล้วจะแดกข้าวก็แดกไม่ต้องมาแดกแล้วดูแดกให้จบแล้วค่อยมาดูไม่ใช่แดกไปด้วยดูไปด้วย
อ่ะจริงๆถ้าเกิด <laughs> อ่ะจริงๆถ้าเกิดเป็นเราเราถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นแบบบ้านที่มีเด็กอ่ะผมว่าอาจจะไม่เหมาะแต่ว่านี่เราอยู่กันสองคน
โอ้ขอโทษครับพี่ กลับมาที่รายการต่อครับ
อ่าเราก็ชอบ
เราเอา วิถีชีวิตจากคอนโดมาใช้
อ่าใช่
อ่าเดี๋ยวเรามาลอง
กันอะไรเงี้ย
ใช่
ลองจำลองสถานการณ์เวลาพี่แนท
จำลองสถานการณ์
นะฮะอยู่กับภรรยา
อ่ะ
มึงเป็นภรรยาพี่แนทกูเป็นแขกอ่ะสมมุติสองคนลองทำเป็นดูทีวี
ดูทีวีอยู่
อ่า
มันจะบัง
ผมต้องเห็นหน้าแขกอย่างเงี้ยเหรอ
กูเกรงเลยนะ
ขอโทษนะคะช่วยขยับซ้ายนิดนึงได้ไหมคะขอบคุณค่ะเห็นไหมตัวเองเห็นใช่ไหมซ้ายนิดได้ไหมคะผัวไม่เห็นนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับอันนี้โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะ อ๋อได้ได้โทษฮะโทษอ๋อ
อยู่กันสองคน
อ๋อ
ไม่มีแขก
จริงๆตอนแรกครับนี่คือ
ไม่มีทีวีเนี่ย
ไม่ครับมันเป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อมันเปิดได
อ๋อ
มั้นเปิดได้ครับเป็นฉากเวลามีคนมาถามว่าจะมีทีวีทำไมเรา
เป็นฉาก
เฮ้ยจริงๆมันปิดได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะมันปิดได้ด้วย
มาปิดไว้ มันปิดได้ครับแต่ว่าคือต้องแจ้งก่อนว่าตอนแรกเรากะจะมีฟังก์ชันคือเปิดปิดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เรามองแล้วว่าเป็นค่าใช้จ่าย
อ่า
อืม
ก็เลยตัดตัดอีก
ตัดออก
อ๋อไม่เอาเลย
แล้ว
มันก็ยังสามารถเก็บของได้ครับมันก็จะเป็นแบบพวก เก็บนู่นเก็บนี่อะไร
อ๋
อ่าที่ผมหมายถึงว่าคือมันก็
เงี้ย
อ
ยังเก็บได้ดีได้เยอะได้เห็นชัดกว่า
เก็บได้อยู่ครับ
ไอบานปิดทีวีไม่มีแล้วเซฟ
เยอะกว่าเดิม
หลักหมื่น
อีกเท่าไหร่พี่แนทตัดไอบานสองบานนี้ออก
หลักโหหลายหมื่นนะฮะ
จริงไหมไก่แค่บานเนี่ยนะ
ซึ่งจริงๆตอนแรกที่ผมดีไซน์ไว้ด้วยขอขออนุญาตนะตรงนี้ครับคือกะว่าไว้วางเครื่องดูดฝุ่นให้มันสวยงามและต้องมีปลั๊กด้วย
พี่แนทเหมือนเป็นนักนักวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็พวกวิศวกรพี่แนทเรียนจบอะไรมาครับโทษที
ต้องเก็บ
วิทยาศาสตร์ครับ
นี่ไงกูว่าแล้วเป็นไงอ่ะเนี่ยคุณมองคนเนี่ย
แต่ แต่ แต่ผมเรียนเจ็ดปีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครจะคิดว่ากูทำปลั๊กรอไว้ในที่เก็บเครื่องดูดฝุ่นแต่ต้องไม่ได้เก็บแล้ว
มันดันมีอ่าเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ดูดฝุ่น มี robot คือพอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บผมว่าอืมไอ้ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับมันก็สะดวกดี
แต่ก็มองว่าอาจจะใช้อย่างอื่นได้ในอนาคตสเปคได้ครับ
จริงๆบ้านพี่ก็ไม่ได้บานอะไรขนาดนั้นมันเหมือนมันอยู่ในงบที่ต้องที่คุมได้อยู่
เขา ใช่คุมงบนะหลักหมื่นหลักหมื่นตลอดนะ
คือแค่ตัวบ้านสิบหกล้านแต่ว่าอันนี้มัน
แต่ว่าถ้าถ้าทำตามในนี้ครับทะลุแน่นอน
แต่เราลบออกไงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเผื่อใครไม่อยากบานนะ
อ่าแต่ว่ามึงมีอีกหนึ่งอย่างที่มึงต้องไปดูป่ะ
คือบ้านพี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นนะ
หรอ
แต่ว่ามันมีวิธีที่เย็นกว่านี้
อมน้ำแข็ง
โอ้ยมันยากไปไหมถ้าคุณต้องโอนน้ำแข็งพี่ล่ะครับ
อ้าว
ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
โอ้ยมันค่าใช้จ่ายมันเยอะอะเอางี้เดี๋ยวผมมีเทคนิคของผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาได้ไหม
ไป
แอร์เปล่า
แอร์อยู่แล้ว
อันนี้หรือเปล่าครับอันนี้หรือเปล่าฮะ
อิน อินนี่โอ้ต้องอินอยู่แล้วอินไดแก้แอร์ไดกิน มาดูเทคนิคของผมกันนะครับ เพราะว่านี่คือช่วง Daikin Max Inverter คุ้มอย่าง Max ไม่มีบานปลาย Daikin Max Inverter สบาย Series แอร์ที่คุ้มเกินราคาสบายทั้งค่าตัวและค่าไฟครับ เพราะว่า Air Daikin สบาย Series ประหยัดกว่าด้วยค่าไฟเฉลี่ยเพียง สองจุดห้า บาทต่อชั่วโมง ด้วยสวิงคอมเพรสเซอร์เอกสิทธิ์เฉพาะจาก Daikin ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานสูงสุด พร้อมกับ Powerful Mode ให้ห้องของเราเนี่ยนะครับ เย็นไว แถมยังมี Coanda Airflow กระจายลมได้ทั่วถึงและ Self Hygiene Booster ระบบล้างทำความสะอาดตัวเอง ช่วยลดกลิ่นอับและสิ่งสกปรกอากาศสะอาดชัวร์ครับ Air Daikin ยังให้ความเงียบสบายด้วยระดับเสียง สิบเก้า เดซิเบลเงียบเท่าเสียงลมหายใจ และนอกจากนั้นนะครับ เสียงคอยล์ร้อนเนี่ยเบาเท่าเสียงกระซิบ Air Daikin คุณภาพที่มั่นใจได้ แอร์มาตรฐานญี่ปุ่นการันตีคุณภาพด้วยรางวัลจากกระทรวงอุตสาหกรรม สาม ปีซ้อน สบายใจกันไปเลย สบายงบสบายใจไม่มีบานปลาย ต้อง Daikin Max Inverter สบายซีรีส์ครับ และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ โครงการ Atmos Season ลาดกระบังครับ
ต่อไปเนี่ยเราจะ
โอ้ยนี่คือเทคนิคความเย็นของผมคุณเข้าใจป่ะมันมันทั้งประหยัดแล้วมันทั้งเย็นแล้วมันก็ทั้งไว
ห้องนี้เหรอมีไว้ทำอะไรฮะ
ไม่ถูก
อ้าวเจ้าของก็ยังไม่รู้อ่ะไปไปดูซิอ่ะ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
จริงๆเดิมทีอะครับที่เขาสร้างสร้างกันเอาไว้ครับเป็นห้องห้องนอนผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยโห อ่า
เรามองว่าเราอาจจะเอาไว้ใช้ในงานถ่ายงานได้ในอนาคตแล้วก็
ก็เลยเอาโล่งๆไว้ก่อน
โล่งๆไว้ก่อนครับเพราะว่าการเติมไม่ยากแล้วก็เลยติดไฟเผื่อไว้ก่อน
รอไว้จริงๆถ้าเราเข้ามาแล้วเราปิดประตูอยู่กันสองคนเงียบๆเนี่ยมันมันบำบัดจิตได้ดีเหมือนกันนะห้องเนี้ยมันเซนอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นเหมือนห้องพระได้ไง
ใช่
ใช่
ห้องนี้เรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะครับผมก็จะมีค่าค่าโซฟามั้งครับที่ประมาณหมื่นกว่าบาทแค่นั้นเอง
อันนี้เป็นหินเป็นหิน
นี่ก็กูหินผมว่ามันเลยเงียบเนี่ยเพราะหินเนี่ยแหละ
เป็นหินเป็นหิน ครับผม
มันเลยทำให้เย็นเนี่ย
ประมาณหมื่นกว่าบาทอันนี้ไม่อันนี้ไม่แพงมาก
ทั้งห้องหมื่นกว่าบาท
อุ้ยเฉพาะกับกำแพง
เฉพาะผนังนะใช่ใช่
ไม่หมายถึงว่าเฉพาะผนังทั้งห้องเนี้ยหมื่นกว่าบาทเหรอฮะหรือว่าตอนหนึ่ง
ผมขอขอขอ recheck อีกทีเอาชัวร์ๆ
แต่เนี่ยถ้าเรามีน้ำหยดสักหน่อยติ้งติ้งแล้วเปิด
เซ็นใช่ไหม
โอ
ปอ
มคเนเซียนามาโอ้
ง ปอง
เมื่อไร พี่ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นพี่ feel feel พี่ feel feel เดี๋ยวค่อยส่งให้ทีมงาน
มึงถามนักวิทยาศาสตร์เราก็ยื้อยื้อให้แล้วอะไรก็แล้ว
ชิวๆนะ อ๋อ feel เอ้าโดยรวมบอกว่าห้องเนี้ยน่าจะแบบไม่ถึงแสนนะอะได้นะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงแสน
เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
ทำมานี่เขายังหาอยู่เลยนะข้อมูลเนี่ย
อุ้ย จริงๆ หมื่นสี่จริง
เท่าไหร่
ประมาณหมื่นสี่จริง
หมื่นสี่ว่ะเฮ้ยราคาได้แล้วกลับมา
ประมาณ
ถูกกว่าโทรศัพท์มือถืออีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่เหรอวะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวส่งข้อมูลให้
ใช่เหรอวะไม่ใช่ดิ
เปิด tape record เอาไป
มันต้องบานนั้นอันนี้หมื่นอันนี้หมื่นสี่ข้างบนสองหมื่น
cap นาน
อันนี้ของทั้งภรรยาและพี่แนทด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นของผมทั้งหมดครับ
อ่า
เฮ้ยโอ้โหล็อกแมนสมัยก่อน
ที่ ใช้คำว่าเกือบเกือบทั้งหมดได้เพราะว่าอย่างอันนี้ครับอันนี้
เจ้าหญิง
ก็ของผม
อ้าวเจ้าหญิงของพี่แนทเหรอ
ฝั่งเจ้าหญิงผมเก็บฮะ
ชื่อเจ้าหญิง
รู้ไหมไล่ไปเนี่ยรู้ไหมว่าคนไหนคือเรื่องอะไร
เจ้าหญิง mermaid นี่ไง
ชื่อ
เจ้าหญิง mermaid ไง
แอเรียลไง
แอเรียลไงแล้วก็นี่นี่นี่
อันนี้แอร์อะไร
แอร์แอร์ไดกิน
แอร์ไดกิน
เยี่ยม
ไปไป
โหห้องนอนใหญ่มาก
ห้องนอนน่ารักนะ
เหมือนโรงแรม
จริงๆนั่นคือโจทย์นะครับว่าเราอยากให้ห้องนอนน่ะเหมือนเหมือนโรงแรมเวลาเราชอบไปนอนโรงแรมรู้สึกว่ามันสบายใช่ไหมฮะ
นะเจอนะ ครับ ครับ ครับ
ฉันเราต้องทำโรงแรมไอ้ห้องนอนให้เหมือนโรงแรม
อ่าโอเค
แต่ทีนี้ตอนแรกดีไซน์ไว้ประมาณนี้ reference
reference reference นี้อันนี้เลื่อนเปิดปิดได้อีกป่ะฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วโซนตรงนี้จะเป็นเอ่อ balcony เป็นระเบียงนั่งชิลอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าโอเค
เป็นโคโยตี้เมื่อก่อน
ไม่อ่ะ
balcony balcony นี่เส้นมันอยู่นี่
แวะหน่อยแวะหน่อย
ใช่อันนี้ <laughs> ตรงนี้
เมื่อก่อนห้องนอนสุดเท่านี้
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เอามาอยู่ตรงนี้แล้วมันร้อนอ่ะ
อืม
จริงพี่ไม่ค่อยออกมาหรอก
ก็เลยตีรวมมาครับเพื่อจะได้มีตู้เสื้อผ้าไว้ตรงนี้
อันนี้คือต้องบานแน่ๆฝั่งนี้เติมออกมา
ครับแต่ก็รวมอยู่ในล้านเก้าไปแล้วฮะ
อ๋อโอ้ยจริงๆไม่แพงเลยนะ
เฮ้ยรวมอยู่ในร้านเก้าโอเค
โหพี่ถือว่าถูกมากถ้าอย่างงั้น
แล้วก็เมื่อก่อนจะเป็นฝ้าหลุมตรงนี้จะมี built-in ตรงนี้เพิ่มภรรยาบอกว่าเออจริงๆอยู่กันสองคนนะก็ไม่ต้องสวยมากก็ได้มึงจะเอาใครมา
ตู้ไม่น่าเยอะอ่า
ไม่ได้มี
ดูอ่าเอาออกเอาออก
ตรงนี้บ้านไม้ของพี่พี่นัตตี้รูปเลิก
เฮ้ยน่ารักนะ
เออ
วอลเปเปอร์แบบหรือว่าว่า
ไอเดียนี้แพงไหมพี่หัวนอนมีป่าในแถบแคลิฟอร์เนียอยู่
สองหมื่นห้าครับเป็นวอลเปเปอร์ครับ
รูปเราต้องสั่งพิเศษไหมอ๋อเป็นวอลเปเปอร์เลยเหรอ
เป็นรูปสั่งพิเศษครับแล้วก็ให้เขาปริ้นมาแล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์
อันนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในรับเหมาล้านเก้าไม่เกี่ยวกัน
ไม่อยู่ครับ
แยกกันอันนี้บานละ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ภรรยาอยากได้
ก็คือเหมือนเรานอนแล้วเราได้ feel แบบ calm แบบสบายๆสงบ
ฟอยเขาอยากทำเป็นรูปเขาเองอย่างเงี้ยแบบโพส
แล้วแบบอย่างนี้นะ
รอ
ใช่ใช่เป็นพวกนาร์ซิซัสพวกหลงหลงหลงในรูปร่างตัวเอง
ๆใช่ใช่หลงไหลหลง
อ่ะห้องนี้บ้านไปเท่าไหร่
ห้องนี้เหรอครับอยู่ในงบก็คือตอนนั้นคืออันนี้อยู่ในล้านเก้าถ้าจะมีอะไรที่มันเพิ่มมาอีกประมาณสักไม่เยอะครับก็จะมีหมื่นหนึ่งตรงนั้นตรงแอร์
ก็อยู่ใน ตรงไหนไปดู
ไหนหมื่นหนึ่ง
เห็นแอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับเดิมทีครับมันอยู่เข้าไปลึก
อ่าใช่ครับ
อ๋อลึกกว่านั้นอีก
ใช่ครับแต่มันลึกไปแล้วผมก็คุยกับช่างแบบมันลึกไปนะครับแล้วถ้าเกิดมันแบบทำให้เรา service ลำบากแอร์ไม่ถึงด้วยถ้าน้ำหยดเราจะเห็นไหมครับอะไรเงี้ยขยับเข้าไปสักหน่อย
แล้ว แอร์ไม่ถึง
หลักหมื่นก็ถือว่า
หมื่นหนึ่งลองหลังแอร์ลองหลังแอร์
สูงนะ แค่ดันขึ้นมาเฉย
ไปดูห้องที่บานที่สุดของบ้านมา
อ่ะไปไปดูไปดู
ป่ะ
ไม่ใช่ห้องนี้หรอ
ไม่ใช่นี่ห้องนอนเฉยๆ
อันอันนี้ธรรมดา
อันนี้เฉย
นี่ธรรมดานี่ธรรมดา
ครับ
ๆมี
<laughs> อันนี้ตัด
นี่
ธรรมดาก็อย่าง
งบเลยฮะ
ธรรมดาธรรมดา
นี้
เป็น
อันนี้ใช้เป็นห้องอะไรฮะ
อันนี้เป็นเรียกว่าห้องรีดผ้าครับมัน
ห้องรีดผ้า
คือไปห้อง laundry ห้องแต่แบบ
laundry เหรอ
อ่า laundry room ได้ไหม
laundry ข้างล่างนี่
ไม่ครับผมซักล้างข้างบนครับ
ไม่ใช่
ตรงไหนอ่ะ อ๋อเอานี่เหรอห้องซัก
อันนี้คือจริงๆเดิมในห้องน้ำอ่ะพี่
เดินไปห้องน้ำครับอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำสองห้องนอนสอง
นี่ไงหรือว่า
ห้องนอนสอง
อ๋อห้องนอน
ได้ได้คอมเมนต์จากคนดูด้วยบอกว่าถ้าพี่ไม่ย้ายห้องนี้ไว้ข้างบนล่ะซึ่งมันได้ได้ประโยชน์สองอย่างครับอย่างที่หนึ่งคือเวลาเราซักผ้าเสร็จเนี่ยแล้วก็เสื้อผ้ามาเก็บตรงนี้ได้เลยเพราะว่ามันมีเครื่องอบอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องตากกระแดดเลยเหรอ
มีตรงนี้พอใช้ได้อยู่ครับทำเป็นราวไว้
เหรอ
หรือว่าชินกับคอนโดมันเลยอยู่แบบในห้องคอมแพคได้
พอได้อยู่ครับ แล้วมันมีเครื่องอบด้วย
ใช่พี่พี่ใช้ชีวิต
ใช่ไหม
อืม
รูปแบบคอนโด
แล้วข้อสองนะครับไอ้ห้องตรงนี้ครับมันเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับแล้วมันจะอยู่เหนือที่กินข้าวถ้าตามฮวงจุ้ยแล้วจะไม่ดี
ใช
ขี้ขี้
่
ผมก็เลยเปลี่ยนเวลาปกติครับคนเราอาบน้ำข้างบนอาบเสร็จซักผ้าตรงนี้รีดผ้าตรงนี้เก็บผ้าชั้นสอง
เคอ ไม่ต้องวนลงไปตากข้างล่าง
ไม่ต้องลงไปข้างล่างมันจะไม่ต้องเดิน
ก็เหมือนการใช้ชีวิต
แต่บางคนเขาต้องตากแดดนะพี่มันต้องโดนแดดแต่แล้วแต่คน
ไปเดินมา ผมว่าแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่ตัว
แล้วแต่คนแล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่
แต่ยุคใหม่ไม่มีใครเขาตากกันแล้ว
จริงไหมไม่มีใครตากแดดเหรอ
กูบ้านกูตากไงตัวตัวมันถึงเหม็นไงเหม็นอับอะ
อบอย่างเดียวเหรอ
แค่นี้ค่ะควาย
ช่วงสิงหามันตัวเหม็นอับมากใครเจอฝนร้านเหล้าตัวเหม็นอับก็คือมาจากมันนะครับ
เอาปกตินี่คืออ่อนไหมฮะตรงนี้ตรงตรงนี้อ่อน
อ่อนไม่รู้เหมือนกันผมผมด่าเอาสะใจ
แล้วอันนี้ขออนุญาตถามมี plan จะเพิ่มสมาชิกในครอบครัวไหมฮะหมายถึงลูก
มีน้องไหม
ไม่ไม่
น้องลูกอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค รู้
ไม่ใช่เพิ่มเมียพี่
เออไม่มีเฮ้ยพี่
ไม่ใช่เพิ่มเมีย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้น
ยังยังไม่มี
ห้องเฮิ่งเราก็สามารถยุบไปใช้ฟังก์ชันอื่นไปเลย
ไม่มี อย่างถ้าสมาชิกอย่างมากก็เป็นแมว
มิน่าล่ะพี่ถึงเลือกบ้านพี่อ่ะให้กลายเป็นที่แบบเก็บเครื่องดนตรีด้วยและด้วยเป็นศูนย์กลางของวงอะไรเงี้ยเพราะพี่คล่องตัวใช่
อืม ครับ
ไม่แต่เขาอยู่กัน
ไหม
ครับ
สองคน
อยู่กันสองคน โอ้ยมันกึ่งกึ่ง
เฮ้ยอ๋อ รู้ละทำไมถึงแพง
สตูแล้ว
สตูดิโอ
แต่พี่แนทอ่ะเอาเงินอ่ะไปลงกับพวกกีต้งกีตาร์เยอะถูกไหมใช้เงินเยอะ
ก็ด้วยครับผมผม
ห้องนี้ให้ทายแบบเท่าไหร่
ให้ทายให้ทายให้ทาย
เอาเอาเอาทั้งห้องหรือว่าเอาแบบอุปกรณ์ด้วย
รวมไปเลย
รวมกรด้วย
ลงเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ทายพี่พี่เผือกก่อน
ก็เอา เอ็ม หนึ่ง
โอ้
บ้าน้อยไป
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นผม
ของของด้วยนะของด้วยนะ
จริงเหรอ
ผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น
ของด้วยนะห้องนี้นี่เครื่องไม้เครื่องมือโหดไหม
ต้องบอกว่าห้องนี้ไม่เชิง ไม่โหดมากครับกลางๆครับแต่ว่าเน้นเยอะก็สี่ห้าแสนได้ฮะ
เบ็ดเสร็จ เฮ้ยโอเค
คือจริงๆแล้วคือมันผมเขาเรียกว่าผมไม่ได้ใช้ตัวท็อปอะไรขนาดนั้นอย่างลำโพงอะคู่หนึ่งหมื่นห้าหมื่นห้าประมาณนี้จอเนี้ยหมื่นหมื่นหมื่นคอมสองเครื่องแสนหนึ่ง
สี่ห้า โอเค อ่า
MacBook แปดหมื่นมิกเซอร์ก็หลักหมื่นหลักหมื่นผมผมซื้อของไม่ค่อยแพงครับ
อ่า หลักหมื่น
คือมันใช้ใช้ฟังก์ชันได้เหมือนกันหมด
แต่กีตาร์เนี่ยแพง
ใช้ฟังก์ชันครับ กีตาร์ก็แพงสุดของผมคือแสนสองผมไม่ได้ใช้ของท็อปนะเพราะเป็นคนไม่รักษาของผมคิดว่าเวลาเรา ตายไปเราเอาไปไม่ได้
จริงมาก
เชี่ยธรรมะ
โหเป็นไงล่ะมง
ไม่ไม่
มอง
ตรง
แล้ว
ตายไปอะไรไปไม่ได้
ด้วยความที่ว่าพอเราไม่มีลูกหลานพอเรามีของปุ๊บแล้วตอนเราไม่อยู่อ่ะใครจะดูแล
งั้นไม่
อ่า
ผมว่าก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันตอนนั้นนะพี่พี่ก็มีตอนนี้ก่อนแล้วอย่า
อะไรเงี้ย
ใช่
เพิ่งไปคิดถึง
ผม
ไปก่อน
ตอนนั้น
ผมเลยคิดให้มันพอดีพอดีว่าแบบอันไหนใช้ก็ซื้อกลางๆ
กลางๆมีบ้างมีบ้างใช่
อันนี้ทำเพลงโฆษณาหรือทำเพลงอะไรบ้างคะตรงนี้
ทำเพลงวงตัวเองด้วยครับทำเพลงโฆษณาก็มีครับ live stream เกมตอนดึกๆก็มี
หลายอย่าง
ไอ้ปอยแต่ก่อนมึงที่มึงตองมึงตรงนี้ไม่ใช่
เนี่ย
ต้องไหนคืออะไรนะ
คืออะไรฮะ
ต้องไหนคืออะไร
ใช่ใช่ตอนดึกๆแล้วเปิดเว็บโป๊แล้วคือแอบแม่ไง
อ๋อ เคยใช้ วี อาร์ ไหมครับ
ใครเสียอุ้ยที่ใส่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่
เอาแล้วนี่ตัวจริงกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทพี่นัท
เวลาเล่น
ไม่เพราะพี่เขาลึกด้วย
พี่นัท
คือคือเวลา
คนอื่นบอกพี่มามั้ง
อ๋อผมลองซื้อมาแล้ว
เล่นเป็นเกมหรือว่าเป็น
เอาเล่นเป็นเกมครับเล่นเป็นเกมครับ
ยิงปืนตุ้งตุ้งตุ้งเคาน์เตอร์
เพราะว่ามันแบบมันมีเกมโป๊กเกอร์ครับมันแบบปุ๊บปุ๊บหยิบไพ่อย่างนี้เอียงอย่างนี้เลยคุยกับต่างชาติได้เลย
คุยออกเสียงพูดได้เลย
อ๋อ
ได้เลยครับได้เลยครับไอไอแต่ต้องก็มีเหมือนกัน
คือ
เอ้าต้องก็มีเหรอ
แม่งดีว่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันกูพูดไปเรื่อยเหมือนกัน
พี่แนทอย่าไปเล่นกับมันให้มันเคิร์มมีผลไปคนเดียว
พี่แนทพี่แนทครับอันนี้คือ
หินเหินเท่าไหร่
ก็นี่ก็ถามมั่วถามซั่ว
เปลี่ยนเรื่องเร็วมากเอ้ยอันนี้สวย
นี่ถามมั่วแล้วเนี่ย
พี่แนทอันนี้สวย
อันนี้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าคือแผงนี้ทั้งหมดทั้งฝั่งนี้
แผงนี้ครับแผงนี้จริงๆมันมีหลายแบบมากเลยครับอันนี้มันจะเป็นแบบที่มันมีความแบบเงาเงาเล็กๆ glitter นิดนึงซึ่งมันก็จะมีแบบที่ไม่มีแล้วแต่ชอบเลยทีนี้ผมก็แบบให้เขาเลือก
อ่ามีประกายมีประกาย
แล้วสไตล์บ้านพี่จริงๆแล้วมันเป็นไง
ให้
modern contem หรือไงคือถ้าให้ผมเรียกมันไม้ไม้เทาๆ
เออจะว่ามัน
จะเรียกว่ามูจิก็ได้แต่แต่ว่าผมว่าเรียกว่าบ้านที่มีตู้เยอะแล้วกันฮะ
บ้านที่มีตู้เยอะ
เฮ้ยเป็นสไตล์เว้ย
อย่างอย่างตู้เนี่ยครับก็ก็ใช้วิธีเดียวกันนะว่าเป็นตู้แล้วก็
เข้ากล่อง
built-in ครอบตู้ลอยหมดครับ
แต่ดึงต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 ึงดึงดึงดึงตึงตึงตึงดึงตึงดึงดึงสาวบางโพนั้นโก้จริง
เฮ้ย ถ้าสาวบางโพเนี่ย โอ้โห แม่ง
อะไรวะ
ๆจบคมชอบ
อ่ะวันนี้ได้มาเยือนบ้านสไตล์ตู้เยอะๆของพี่แนทไม่บานเลยหลังเนี้ยราคา
ครับ
ถือว่าบานแค่ในกระดาษนะฮะมาหุบในกระดาษแล้วพอของจริงเนี่ยก็ถือว่าคุมงบได้ดีมากๆ
ดี ใช่ กล้าตัดถ้าไม่ตัดพี่แนทว่าจบที่เท่าไหร่ save ไปได้เท่าไหร่
ผมว่า save ได้มาสองสามล้านเลยนะ
นี่บางทีใจต้องต้องถึงหน่อยตัดคือตัดเลยบางคนไปลดสเปคพี่มองว่าไงสมมติ
ผมว่า
ลดสเปคกับตัดอันไหนดีกว่า
ลดสเปคก็ตัดยกออกเลยอ่า
เออมีสองอัน
ผมเลือกตัดดีกว่าแล้วก็แบ่งห้องใช้สวยกับใช้สอยให้ชัดเจน
ใช้สวยกับใช้สอย
ใช้สวยก็ใช้สอยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช้สวยก็คือไว้แต่งหน้าใช้
ใช่ครับผม
จ้า
สอยก็ไว้มา
เฮ้ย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 
สอยเข็ม
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อโอเค
อ๋อ
อย่างห้องรับแขกครับคือเป็นห้องที่ทุกคนเห็นแน่นอนอันเนี้ยจะลงทุนหน่อยแต่ถ้าสังเกตว่าห้องทำงานห้องรีดผ้าจะไม่มีอะไรเลยเอาตู้แล้วก็ตีกรอบตู้ตีกรอบล้อมจบ
อืม อืมอืม ชีวิตเปลี่ยนไหมพี่การการเป็นอยู่คอนโดด้วยในเมืองด้วยแล้วย้ายมาอยู่เอ่อเบเวอรี่ฮิลล์แห่งใหม่ตรงนี้
ปรับตัวเยอะไหมเป็นคนชอบอยู่กับที่ฉะนั้นถ้าเราอยู่ไปสักพักนึงแล้วจะชินแต่ถามว่าชอบไหมก็ก็ชอบมันเป็นอีกแบบหนึ่งมันมีพื้นที่มันทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยจะถ่ายงานจะอะไรเงี้ยง่ายด้วย
อืม มีข้อเสียไหมฮะ
มีไหม
กับการย้ายมาอยู่เป็นบ้านหลังใหญ่
หรือที่ต้องระวัง
ต้องมีเงินเป็น maintenance ครับต้องมีเวลา
อืม
ต้องพร้อมแก้ไขปัญหาเพราะผมเชื่อว่าการทำบ้านมันเจอปัญหาอยู่แล้วแหละฉะนั้นอย่าไปมองว่าการซื้อบ้านมันซื้อแล้วจะจบมันไม่จบเลยฮะ
อืม แล้วในอนาคตมีอะไรที่กำลังจะบานอีกบ้างครับหลังนี้
เวลาเราอยู่ไปอ่ะเราจะเริ่มรู้แล้วปัญหาขาดอะไรบ้างอย่างเช่นตรงเนี้ยไม่มีกันสาด
อ่าโดนอีกแล้วแปด
เวลา
อ่า
หมื่นแปดหมื่นนะ
ฝนตก ห้องข้างๆจะทำเป็นห้องอื่นไหมอะสมมติถ้าวันหนึ่งมันจะแบบเพิ่มขึ้นมาเป็นห้องซ้อมไหม
อ่ามี
เป็นไปได้ครับมันจะมีพื้นที่อยู่มันมีการลงเสาเข็มไว้แล้ว
ก็อีกเป็นล้านแหละจะเก็บสงเก็บเสียงระบบทุกอย่าง
คือห้องอย่างห้องข้างบนนะครับที่เป็นกึ่งกึ่งสตูดิโอครับมันไม่ได้เก็บเสียงนะครับมันแค่ซับเสียงเฉยๆ
อืม อืม อือหือ
ฉะนั้นมันเลยไม่แพงมากเราเก็บตังค์ไว้ดีกว่า
เป็นเหมือน home studio มากกว่า
เพราะเราเลยไม่ได้อัดอะไรขนาดนั้น
โอเค
โอเค
เป็นไงฟอยหลังนี้ไม่บานเลยนะเอาจริงนะ
คือ คือผมว่าเป็นบ้านที่ใช้งานจริงๆอ่ะบ้านแบบสไตล์ผมอ่ะ
อ่า
บ้านฟังก์ชันนะ
คือรูปแบบชีวิตเขาเหมือนฟอยเลยใช่ไหม
คล้ายๆเลยหมายถึงว่าแบบ
อ่า
แต่บ้านผมไม่ทรุดนะฮะ
ง่ายๆ บ้านบ้านอุ๊ยบ้านผมซุดพี่เผือกเป็นยังไงบ้าง
ผมชอบที่เขาใจถึงแล้วกล้ากล้าตัดกล้า save ไอ้คำว่าบานเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละพอเห็นแบบแล้วเอาหน่าไหนๆก็ทำแล้วทำอีกหน่อยแล้วกันอย่างเงี้ยมันจะมันจะเพิ่มซะมากกว่า
อืม
ใช่มี
อืม
ยกออกไปเลยรู้เรื่องรู้ราว
กลาย
อันนี้ที่ผมได้จากอันนี้หลักๆนะ
จริง
แล้วมันจะรู้มันจะหายไปเป็นก้อนใหญ่
แจ๋วเลย
อ่ะ
เยี่ยมมาก
มา
มาอะไรอ่ะ
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าไปไหน
ไม่รู้ไงมีหรือเปล่า
หมายถึงรายการนี้ยังมีไหม
มีแหมภรรยาผมชอบดู
มีมี
อ๋อเหรอฮะ
อยู่
มีมีมี
สัปดาห์หน้าเราไปไหนกัน
ไม่รู้ ปิดรายการคุณด้วย
ปิดเปิดหรือปิดปิดหรือเปิดเร็ว
ก็นี่ไงปิดแล้วเปิดเปิดแล้วปิดปิดแล้วเปิดเปิดแล้วปิด
ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ขอฝากรายการดีๆอย่างนี้ไปด้วยนะครับเคหสถานบานปลายนะครับผมเพราะว่าทางผมกับภรรยาเองก็ชอบดูอยู่นะครับ
ปิดแล้วเปิดปิดแล้วปิดปิด ครับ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  โอ้
ไม่ใช่แขก
ปิดให้ด้วย
ผมซึ่งถึง
ปิดแล้วอ่ะ
ดีมากเลย
แม้ว่า ถึงแม้พิธีกรจะเปลี่ยนกันไปบ้าง
ครับ
บางคนมาบางคนไม่มา
หลังๆไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วหลังๆไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วใช่
ไม่ค่อยเปลี่ยนใช่ไหมฮะพี่โบเบี้ยวแล้วฮะ
ไอโบไม่ได้อยู่ในรายการอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ใช่
โอเคครับ
แรงมาก
มันมัน มันมาแทนมันมาแทน ไปเดี๋ยวหลังหน้าไปไหนเดี๋ยวว่ากันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็น pattern มากเลยไม่อยากเป็น pattern
แล้วมึงจะให้ทำไงมึงไม่มีมารยาทเลยหรอ
ไม่ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active สูตรอัปเกรดที่ช่วยสยบฝีปากเมียของผมให้เงียบกริบสบายคนล้างสะอาดฟินกลิ่น feel good สุดๆไปเลย แล้วนี่คือตั้งใจทำไว้แบบเออไว้นั่งพักแต่งตัวใส่
ผมผม ได้ครับดูจาก Pinterest แล้วก๊อปๆมาเฉย
ฟังก์ชันคือนี่ไงซ้อมว่าเหมือนเวลาคุณเนี่ยจะไปเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยนั่ง บี ที เอส ไง
ๆโอ้โหคิดไปถึงนู่น
คุณป้าครับเห็นเสาไหมฮะ
จับไม่แม่นนะครับ
จับเลยแล้วลูกจับเลยแล้วลูก
ลองลองจับดูฮะเดี๋ยวผมอุ้มครับอึ๊บอ่าโอเคครับคุณป้าได้ไหมครับ
ขอบคุณมากลูกชาย
ครับ
โอ้รูปหล่อนี่น่ารักหลับต่อ เชิญคุณนั่งหน่อยไหม
ไม่เบรกเลยเหรอ
ไม่เบรกไหลยาวๆเลย
ไม่เบรกเลย ไปอย่างนั้นเลย
วอร์มการแสดงไปเรื่อยๆดูแล้วถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับช่อง One Playground ครับ
และอยากรู้นะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับปิดหรือเปิดเปิดหรือปิดปิดหรือเปิดเปิดหรือปิดและบานไหมหรือว่ามันจะบานแค่ในกระดาษอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe หรือว่าจะดูคลิปเต็มๆได้นะครับที่ด้านซ้ายนี้แต่ผมจะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าคุณผู้ชมจะกดตรงนี้ครับ
ยังไม่กดยังไม่กด
ยังไม่กดก็ต้องพูดไปเรื่อยๆนะครับ